สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธัญญาผ้าฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะธัญญาก็จะมีทริคเทคนิคนะคะในการนะคะทำ รังดุมนะคะในการสอยรังดุมนะคะว่า รังดุมที่แบบสอยมือสไตล์ธัญญาผ้าฝ้ายแบบเนี้ยทำยังไงนะคะซึ่งพี่ๆหลายท่านนะคะสอบถามธัญญามาว่านุ้ยน้องธัญญาพี่ได้รับเสื้อไปแล้วเสื้อน้องธัญญาสวยมากเลยแล้วพี่สนใจตรงรังดุมแบบเนี้ยซึ่งน้องธัญญาบอกว่าใช้มือสอยก็เลยอยากสนใจอยากจะลองทำเองดูบ้างแล้วอยากทราบว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไงซึ่งวันนี้นะคะธัญญาก็จะมีทริคเทคนิควิธีการง่ายๆที่เราใช้แค่ด้าย 10/3 2 เส้นแค่นั้นเรามาสอยรังดุมกันนะคะใช้มือสอยนะคะพี่ๆค่ะเรามาดูกันเนาะว่าวิธีการทำแบบสไตล์ง่ายๆเนี่ยเราทำกันยังไงบางท่านเนี่ยอาจจะได้เสื้อมาแล้วเป็นแบบนี้ก็คือมันก็ยังดูธรรมดาอยากให้มันดูพิเศษขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วลองฝึกทำไปด้วยกันนะคะว่าทำยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันไปเลยนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีทำกันนะคะว่าทำยังไงนะคะก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์กันนะคะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็ง่ายๆก็คือธัญญาจะใช้ด้าย 10/3 นะคะ2เส้นประกบคู่กันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้าย 10/3 แล้วก็ใช้เข็มหัวทองนะคะใช้เข็มหัวทองในการ สอยรังดุมด้วยมือเนาะวิธีการง่ายๆพี่ๆอย่าลืมขมวดปมนะคะเราจะต้องขมวดปมก่อนนะคะขมวดปมก่อนเนาะเสร็จแล้วก็นะคะนี่ค่ะกลับด้านด้านในแบบนี้ แล้วก็สอย แทงเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะ แทงเข็มขึ้นมาแล้วเนาะก็ นะคะจิ้มเข็มลงไปตรงจุดที่ด้ายขึ้นมานะคะ <coughs> แล้วก็แทงเข็มมาด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ด้ายนะคะใช้ด้าย พันเข็ม มาด้านซ้ายแบบนี้นะคะหรือว่าจะถนัดด้านไหนก็แล้วแต่จะถนัดขวาก็ได้หรือว่าจะถนัดซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายก็ได้แต่ว่าถ้าขวามาซ้ายเราก็ขวามาซ้ายตลอดนะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงไป แล้วก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่แล้วใช้ด้ายพันลงไปที่เข็มแบบนี้นะคะ กดไว้นิดหน่อยนะคะ เราฝีเข็มนะคะจะเอาแบบชิดกันเลยก็ได้หรือว่าจะ ทิ้งช่องไฟให้ห่างกันก็ได้นะคะก็ค่อยๆทำเป็นแบบนี้เลยนะช่องไฟก็คือแล้วแต่ความชอบว่าเราต้องการให้นะคะ รังดุมเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กนะคะพี่ๆสามารถกะขนาดเอาได้เองได้เลยนะคะก็คือ แทงเข็มเข้าไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใช้ได้นะคะพันลงไปใต้เข็มแบบนี้ แล้วก็กดไว้นะ แบบนี้ง่ายๆมันอาจจะไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรนะเพราะว่าเป็นงานฝีมือไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะมันก็จะมี แบบว่าเส้นแบบไม่เท่ากันบ้างใหญ่ๆเล็กๆนะคะมันเป็นศิลปะของงานฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกังวลตรงนี้นะคะ งานฝีมือนี่คือสวยทุกชิ้นงานนะคะ ยิ่งแบบเลอะๆยิ่งดูเป็นศิลปะยิ่งแบบเส้นไม่เท่ากันก็ยิ่งสวยนะอยู่ที่ว่า เราจะมองนะเราใช้ใจมองนะศิลปะนะเป็นความสวยงามนะเนี่ยค่ะค่อยๆปักไปถ้าต้องการให้ห่างแบบนี้เราก็ห่างได้ตัวนี้ก็เป็นคัตเวิร์กเหมือนกันนะคะแบบนี้เลย เนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆจนรอบเลย ง่ายๆนะคะไม่ยากเลยถ้าใช้ด้ายเส้นเดียวเนี่ยเขาก็จะสวยคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าใช้ด้ายสองเส้นเนี่ยเขาจะแน่นขึ้นนะคะความแน่นของผ้าความแน่นของเส้นด้ายเนี่ยเขาจะแน่นแล้วก็จะแข็งแรงกว่าเส้นเดียวนะคะเนี่ยค่ะ แล้วแต่ความชอบอีกทีหนึ่งนะคะบางท่านก็จะใช้2เส้นเดียวก็ได้นะแต่ว่าที่ธัญญาทำนี่คือใช้ด้าย 10/3 นะคะ อยู่2เส้นเวลาทำออกมาก็คือ เขาจะดูคลาสสิกดีอะค่ะ ประมาณนี้เลยพี่ๆก็ ปักกันไปเรื่อยๆนะคะส่วนตัวเศษด้ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราปักเสร็จแล้วเราค่อยมาเก็บนะคะใช้กรรไกรตัดเก็บเศษด้ายได้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เราก็โค้งไปตามมุมเลยนะคะถ้าเข้ามุมแบบนี้นะคะ นะคะ ก็ แบบนี้ไปเลย ตอนเข้ามุมนะคะนี่ค่ะ ก็ไม่ต้องกังวล ก็คือทำไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่เราก็ปักไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ เก็บด้ายกันนะคะ ถ้าสุดแล้ว ถ้ามันเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วนะคะ ก็มาดูวิธีการเก็บ ก็สอดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้าน กลับมาแบบนี้ แล้วก็ แทงเข็มลงไปก่อน ก็แบบนี้ ให้เขาแบบ ได้ยึดเกี่ยวกันแน่นๆ เวลาเอาไปซักแล้วจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีการสอยรังดุมนะคะ แล้วก็เวลาเราปักเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ ใช้กรรไกรขลิบนะคะ เก็บรายละเอียดเศษด้ายรอบๆแบบนี้ อันนี้ธัญญาจะปักแบบถี่นิดนึงนะคะ ถ้าปักแบบห่างนิดนึงก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะมีช่องไฟนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเราปักถี่หน่อยหรือว่าบางคนก็จะเอาแน่นๆเลยก็ได้ ก็คือแล้วแต่ความชอบเลย นะคะ ว่าเราชอบประมาณไหนนะคะ สามารถเอาไปพลิกแพลงได้ เพราะว่าสิ่งที่ธัญญาทำให้ดูเนี่ย พี่ๆสามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ เอาไปอาจจะทำได้สวยกว่าธัญญาก็ได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากธัญญานะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะ เผื่อเก็บไว้ดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ